สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วกับไก่บ้านสวนวาสนาดีนะครับ เห็นชุดนี้อีกแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้จะมีอะไรนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นส่วนของคลิปโคโลคาเซียนะครับ เกี่ยวกับเจ้านี่ เลมอนลามต้นนี้นะครับ ต้นนี้ต้องบอกก่อนว่ามี ขายไปให้น้องเขาแล้ว แล้วทีเนี้ยปัญหาของเขาก็คือ เวลาเขามีสามใบปุ๊บเนี่ย ใบที่สามมาเนี่ย ใบอีกใบหนึ่งมันก็จะเหี่ยวแล้วก็จะร่วงลงไปนะฮะ ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่านะครับ สาเหตุมันเกิดจากอะไรแล้วเราจะแก้ไขอย่างไรนะครับผม เดี๋ยวไป ติดตามกันเลย เพราะว่าผมได้ทำคลิปล่วงหน้าไปแล้วนะ มาถึงตอนนี้ใกล้ปลูกแล้ว ต่อจากนี้ไปนะครับ ผมก็ทำการล้างรากไปแล้วนะครับ แล้วก็ได้แช่ ตัวน้ำยากันเชื้อราไอ้นี่น้ำยากันเชื้อรา น้ำยาเร่งราก ไปแล้ว เราก็น้ำยากันเชื้อรามันหมดต้องวิ่งไปซื้ออีกโอ้ใช้เวลาเป็นชั่วโมงเลย สรุปก็คือเคสนี้นี่คือเอาออกนานอะคือ ต้องมีชะงักแน่นอนนะ เดี๋ยวก็จะผสมน้ำยากันเชื้อราเทลงไปครับ ตามมาตราส่วนหยดสองหยดพอละ ก็ประมาณนี้นะฮะ เราก็เดี๋ยวแช่อีกสักสิบนาที ก็เดี๋ยวมาทำการปลูกกันครับ แล้วก็ ตัดรากตัดราก อันนี้คือแช่ไว้ก่อนไง จริงๆมันต้องตัดตัดเง่าก่อน ตัดไปหรือยัง ยังใช่ไหมโอเคโอเค โอเค หลังจากผม แช่นะครับ น้ำยาเร่งรากไปแล้วนะครับ เราก็ ล้างรากไปแล้วเนาะ จริงๆอ่ะมันต้องตัดก่อนเราก็ทำแบบนี้นะครับ แต่ว่าเนื่องด้วยคือเวลามันจะมืดแล้ว แล้วก็ผมก็คือก็คือสลับขั้นตอนมานิดนึง จริงๆก็คือตัดเง่าแล้วไปแช่น้ำยาเร่งรากนะครับ แล้วก็น้ำยากันเชื้อราเนาะ แต่ผมก็แช่ไว้ก่อนมันก็ไม่เป็นไรหรอก เพราะว่ารื้อล้างไปส่วนหนึ่งละนะฮะ ก็คือให้คนสวนทำให้ โอเค เดี๋ยวเรามาตัดกันเลย อ่า ดูใกล้ๆฮะ เราก็จะตัดแล้วก็จะดูแผลนะ เฮ้ย ก็ไม่เยอะนะ แต่ว่าไอ้ความว่าไม่เยอะเนี่ย แต่ว่าไอ้ช่วงที่ว่าความสูง ความสูงของของตัวตัวเนี้ย คือมันมันเละแล้วไง ก่อนหน้า มันบี้ไปก็ประมาณสักเกือบเซนอะนะ ก็จะประมาณนั้น เพราะว่ามันจะยาวๆ เหมือนว่ามันเป็นก้านข้อนะครับ ของข้อไหลเป็นเนื้อเยื่อ ที่ที่มันตัดนะนะ เหมือนมันเป็นไม้อบน้ำใช่ไหม มันก็ยุ่ยแล้วก็ทำให้รากเน่านะ ก็จะประมาณนั้นครับผม สาเหตุจริงๆมันไม่ได้เป็นจุดหลักมาจากตรงนี้นะสาเหตุจริงๆก็คืออย่างที่บอกแหละก็คือ น้องเขาเอาดินโคลนนะครับดินดินชายคลองช่วงที่มันเป็นน้ำเน่าก็คือมีกลิ่นเหม็นนะครับแล้วต้องบอกว่าต้นนี้ จากที่นะครับล้างรากมาเนี่ยคือความเหม็นนะนะรู้สึกเหม็นเหม็นเหม็นเป็นเหม็นที่ไม่ดีอ่ะมันยังติดมืออยู่เลยนะครับตัวนี้ก็เลยต้องแบบล้างรากค่อนข้างสะอาดนะฮะแล้วก็ช็อกแน่นอนนะครับต้องบอกว่าช็อกแน่นอนแล้วก็กำลังจะมีแบบลูกขึ้นมาด้วยนะเนี่ยกำลังหน่อไหลอะไรอย่างเงี้ยสี่ไหลอะเพื่อนๆหนึ่งอ่ะดู นะครับ สองโอ้โหไง สาม นะครับ แล้วก็สี่ตรงจุดนี้นี่สี่ นะแต่ประเด็นคือ อะไรประเด็นคืออย่างที่บอกแหละก็คือเขานะครับเขาเนี่ยไม่โตนะครับต้องบอกว่าเขาไม่โตก็คือเขาทิ้งใบตลอดฉะนั้นถึงจะมีลูกหรือว่ามีไหลไปมันก็อาจจะไม่สมบูรณ์เราก็ต้องมาทำแบบนี้แหละ นะโอเคประมาณนี้ครับผม ต่อจากนี้ไปเราก็จะทาปูนแดงนะครับ เพื่อปิดแผลหน่อย ไอ้ที่มันเป็นช่วงเละๆ เน่าๆเนี่ยคือพยายามพยายามเอาออกให้หมดนะครับเพื่อนๆนะอะไรที่เป็นรากเน่ารากช้ำอะไรพวกนี้เอาออกไปให้หมดเลยนะโอเคเราจะทาแบบนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะเอาผึ่งให้ตัวน้ำยานะครับคือเขาจับรากนิดนึงเนี่ยไอ้รากรากอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่ารากช้ำเห็นไหมอันนี้เอาออกไม่หมด อันนี้เด็ดออกไปเลยครับเนี่ยพวกนี้เด็ด เด็ดออกไปเลยนะเพื่อนๆเนี่ยคือมันไม่มีประโยชน์แล้วมันดูดซับสารอาหารไม่ได้แล้วไอ้พวกเปื่อยๆพวกเนี้ยเนี่ยเด็ดออกไปเลยดำๆนะครับเดี๋ยวเรามาตั้งรากกันใหม่นะครับคือเริ่มใหม่หมดพวกเนี้ย อย่างเงี้ยดำๆพวกเนี้ยครับเพื่อนๆเนี่ยเนี่ย ไม่ต้องไม่เสียดายคือพวกเนี้ยเอาไว้ก็ไม่มีประโยชน์พวกนี้เราจะเป็นก่อสาเหตุที่ทำให้รากเน่าได้นะครับพวกเนี้ยเนี่ย สีดำๆขุ่นๆนะอันนี้คือเส้นปลายปลายรากที่เขาใช้ดูดอาหารอันนี้คือรากหลัก เป็นตัวท่อลำเลียงนะอันนี้คือท่อลำเลียงส่วนรากที่ใช้ดูดสารอาหารก็คือเป็นรากฝอยเส้นเล็กๆนี่ที่ออกมาจากท่อลำเลียงอีกทีนึง นะตัวนี้ถือว่ายังโอเครากสมบูรณ์ นะครับ โอเคเดี๋ยวผมขอพักไว้นะฮะ ให้น้ำยามันจับตัวกับที่รากแล้วก็เดี๋ยวเก็บทำความสะอาดรากฝอยที่มันไม่มีประโยชน์แล้วก็อาจจะทำให้รากเน่านะครับได้ก็เดี๋ยวเอาออกไปก่อนอ่ะโอเคเพื่อนๆนะครับเห็นสาเหตุกันแล้วใช่ไหมครับมาตอนนี้ก็คือล้างราก นะเคลียร์เคลียร์รากที่มันเป็นแบบไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ย พยายามเคลียร์ออกให้หมดที่สุดแล้วนะฮะก็คือตอนนี้แสงมันจะหมดแล้วด้วยนะครับ ทีนี้มาดูวัสดุปลูกก่อนเลยนะครับวัสดุที่เราจะทำการอนุบาลเนี่ยผมจะมีดินใบกัมปูที่เราหมักไว้อยู่แล้วนะครับแล้วก็มะพร้าวสับนะครับ ครึ่งส่วนผมจะใช้ประมาณครึ่งส่วนนะครับประมาณนี้แล้วก็ผมจะเป็นดินถุงเนาะใช้ดินถุงอีก อ่าหนึ่งส่วน แล้วก็ดินใบก้ามปูหนึ่งส่วน จะใช้แค่นี้นะครับ แล้วก็ถ้าใครมี อ่าเพอร์ไลท์หรือว่า ไม่มีก็ได้นะครับ ก็ก็ใช้ผสมร่วมได้เพื่อให้ดินมันโปร่งอะนะ ส่วนผมก็มันมีพวกเม็ดโฟมมีอะไรอย่างนี้อยู่แล้วไง แล้วก็ดินตรงนี้คือดินใบก้ามปูเนี่ยคือผมมีหมักไว้แล้ว ก็เลยจะใช้ ของเก่านี่แหละนะฮะเพราะว่าดินที่ทำเนี่ยคือหมดแล้วล่ะ นะก็จะเป็นในส่วนของตอนนี้คือดินใบก้ามปูนะครับแล้วก็ดินดินถุงนะครับที่เลือกใช้ดินถุงเพราะว่า อ่าอย่างน้อยครับ มันก็เน้นเรื่องไม่รู้ว่ามันจะปลอดสารหรือมากน้อยแค่ไหนแต่ก็ของเราเราก็หมักทิ้งไว้อะเนาะเราก็จะใช้เป็นดินถุงแบบที่มันเป็นขุยมะพร้าวสีดำๆอะครับเพื่อนๆนะก็จะใช้อันนั้นแหละเพื่อที่จะให้เบาๆดินโปร่งๆหน่อยเพราะว่าเราเรารวมกับดินก้ามปูของเราแล้วไง สองอย่างนี้มันก็จะรวมๆกัน นะวัสดุก็จะเป็นแบบนี้ นะ เออลืมบอกว่า กระถางเนี่ยคือผมรองมะพร้าวสับไว้นะครับส่วนใครจะใช้อย่างอื่น หินภูเขาไฟเป็นถ่าน เป็น อิฐแดง เป็นหินแม่น้ำก็ได้หมดนะแล้วแต่ นะครับ อันนี้อ่ะ ประมาณนี้เนาะมีหน่อแล้วอันนี้ก็ก็จะใช้อยู่ประมาณนี้ครับแล้วก็ วิธี เราก็จะเอาแบบนี้จัดรากนิดนึง อันนี้เยอะไปหน่อย เอาเท่านี้พอแล้วก็จัดรากตรงกลางให้กลางมันโล่งๆแผ่ๆหน่อย นี่จะอยู่ประมาณนี้ นี่ไว้ พยายามให้ มัน กลางกลางกระถางก็แล้วกัน เราก็เขย่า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 ครับเพื่อที่รากเขาจะได้ไม่กดทับ ก็ยกขึ้นมาหน่อย ก็สาเหตุนะครับที่สรุปได้สำหรับต้นนี้นะก็คือหนึ่งเลย รากเขาเน่าเนาะอย่างที่เพื่อนๆเห็นในภาพไปแล้วก็ในส่วนของ ตัว ดินที่วัสดุน้องที่เขามาปลูกคือหนึ่งมันเป็นดินคลองที่อยู่ในช่วงประตูน้ำปิดอยู่แล้วก็เน่าแล้วก็มีความเหม็น ในตัวเครื่องเอ้ยในตัวเครื่องว่ามันมีความเหม็นในตัวน้ำเอง นะครับ ไม่ต้องไม่ต้องกดตรงกลางมากนะครับแล้วก็เดี๋ยวต้องหาไม้ค้ำ มันก็จะประมาณนี้ ไม่ต้องกดมากแล้วก็ อ่ะจะได้ ได้ประมาณนี้แหละแล้วก็ ผมจะทำการ ตัดใบ นะครับ ตัดดอกสองใบ เพื่อลดการคายน้ำ อันนี้ไม่ต้องค้ำแล้วล่ะมันไม่มีถ่วงละ อ่ะอันเนี้ยเราก็ อ่าเป็นแบบนี้ใช่ไหมเราก็เอารดน้ำให้ชุ่มนะครับเราก็เอาถาดรองน้ำรองน้ำไว้เราก็เอาไปวางในร่มสัก สามสี่ วันนะครับเราก็ค่อยเอาออกมาชนแดดอีกทีหนึ่งหรือเราจะวางไว้จนกว่าใบนี้มันเปิดแข็งแรงนะครับเราก็ค่อยเอาออกแดดสักครึ่งวันแรกก่อนเนื่องจาก เพราะว่าต้นนี้มันเป็นไม้ล้างรากไปแล้วนะครับคือเราล้างรากขาวจั๊วะแล้วก็มันจะเหลือแต่รากที่เป็นรากท่อลำเลียงเส้นขาวๆที่เพื่อนๆเห็นอยู่ส่วนรากฝอยเนี่ยมันช้ำน้ำแล้วก็โดนเราจับ อะไรไปอย่างเงี้ยคือมันไม่สามารถที่จะทำงานได้แล้วเนาะในส่วนของรากฝอยเนี่ยเขาก็ จะไม่สามารถดูดสารอาหารเข้าไปเลี้ยงต้นได้เพราะฉะนั้นต้นนี้มันก็จะชะงัก พอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นมันจะควรอยู่ในร่มก่อนไม่ควรเอามาตากแดดอย่างเจ้าอาฟาโลต้นนี้ของผม ต้นนี้คือชนแดดเลยล้างรากออกมาแล้วก็ชนแดดเลยสรุปคือเหลืองครับ เหลืองและแล้วก็ยังน่าห่วงอยู่อะต้นนี้ก็น่าจะช็อกเป็นเดือนแหละคิดว่านะแล้วก็ผมคิดว่าจะตัดใบมันด้วยแต่ผมรอดูอาการก่อนเพราะว่าใบแรกเนี่ยมันเป็นแล้วก็ใบสองเนี่ยมันไม่เป็นมันยังเขียวปกติแล้วก็ลื้อรากดูเนี่ยก็คือรากเขาก็ยังปกติดูแต่ก็คือดูแล้วจะเป็นอาการของชุบปอเอ้ย แต่ดูแล้วก็คือมันจะเป็นอาการของอาการช็อกปุ๋ยซึ่งตัวเนี้ยที่ผมหมักดินไว้เนี่ยปุ๋ยมันอาจจะเข้มข้นมากเกินไปนะครับไม่ได้เอาดินเก่าจากจากกระถางแม่เขามาใส่มันก็จะเป็นแบบนั้นก็คือเราก็มีบทเรียนและจากในส่วนของที่เราทำไปเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็โอเคเดี๋ยวก็รอดูพัฒนาการของเขาต่อไปครับ นะในส่วนของคลิปนี้หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆนะครับส่วนผมไก่บ้านสวนวาสนาดีขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ แล้วก็จะบอกว่าถ้าใครมีปัญหาติดขัดอะไรตรงไหนนะครับก็คือผมจะทิ้งนะครับ Facebook ส่วนตัวไว้ให้อาจจะตอบช้าหน่อยแต่ว่ารับรองเดี๋ยวจะพยายามมาตอบให้ทุกคอมเมนต์นะครับเพราะว่าส่วนตัวแล้วก็มีภารกิจประจำวันจะต้องทำด้วยเนาะส่วนคอมเมนต์ใน YouTube อาจจะตอบช้าหน่อยก็เช่นกันนะครับเพราะว่าต้องทำภารกิจแล้วก็เวลาค่อนข้างน้อยหน่อยก็จะพยายามตอบให้ทุกคำถามนั้นท่านแล้วใครที่ จะถามผ่าน Facebook นะครับรบกวนนะครับแอดข้อความเข้ามาก่อนว่าติดตามมาจาก YouTube แล้วเขียนปัญหาของเพื่อนๆน่ะทิ้งไว้เลยว่าเกิดปัญหาอะไรติดขัดอะไรแล้วผมจะมาตอบให้นะครับเพื่อนๆ